เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆอีกแล้วนะครับผมคัดสรรไว้ท่านได้เลือกซื้อเลือกชมกันทุกวันนะครับ คลิปนี้เป็นมิตซูซีเดียปี 2004 นะครับเกียร์ออโต้ นะครับผมช่วงล่างดีเครื่องดีวิ่งทางไกลสบายๆนะครับคันนี้ราคาก็เบาๆนะครับ 55,000 บาทเท่านั้นนะครับผมราคานี้ถูกกว่าท้องตลาดนะครับพิกัดดูรถอยู่ที่บางใหญ่นนทบุรีนะครับคันนี้นะครับ รถใช้น้ำมันบวกแก๊ส LPG นะครับลงเร่งเรียบร้อยแล้วนะครับ แม็กสวยครับยางดอกดีครับคันนี้ภายในสวยหรูครับผมตัดลายไม้นะครับโทนสีครีมเป็นเบาะหนัง เกียร์ออโต้หน้าต่างไฟฟ้าทั้ง4บานเลยนะครับ สวยหรูครับสวยหรูดูดีราคา 55,000 บาทเท่านั้นเองนะครับรถปี 2004 ห้องเครื่องก็เดิมๆเลยนะครับตะเข็บซ้ายขวาเดิมๆครับท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเจ้าของได้เลยนะครับเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเคยนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอสามารถคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับเบอร์โทรรายละเอียดต่างๆเด้งขึ้นมาครับผม คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ